สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเพิ่มยอดผู้ติดตามของ TikTok นะผมโปรไฟล์ TikTok เนาะทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะผมที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะผมจะเข้าสู่เว็บไซต์ได้โดยตรงเลยนะ หรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิปเรียวคลิป short นะผมจะเป็น QR code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนได้เลยนะผมจะเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลย หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมให้เพื่อนมากดปุ่มสีเขียวๆสมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยนะ ที่เข้ามานะผมเพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะผมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะผมเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้นะผมกดสมัครใช้งานได้เลยนะ หลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีแดงๆตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลย เข้าสู่หน้าเว็บไซต์นะผมเพื่อนจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะ ตรงกลางหน้าจอนะจะมีโลโก้หลากหลายโลโก้หลากหลายแพลตฟอร์มเพื่อนๆเลือกเลยทีเดียวเพื่อนๆเลือกในส่วนของ TikTok นะผมเลื่อนลงมาเพื่อนๆเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปเราก็มีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกเลยทีเดียวนะผม เพื่อนๆเลือกในส่วนของเพิ่มผู้ติดตามตรงนี้เลยก็ได้นะผม บริการแล้วเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจกันได้เลยนะผม เอาลิงก์ไป copy ลิงก์โปรไฟล์ของเพื่อนที่อยากเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะเป็นโปรไฟล์นี้นะผมคัดลอกมาได้เลยนะ ก็วางลิงก์ได้เลยนะครับ ก็ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมอยากจะเพิ่มกี่คนนะครับผมเพิ่มไปอีก100คนแล้วกันนะผมตอนนี้ผู้ติดตามผมอยู่ที่100คนนะเพิ่มไปอีก100เนาะ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ คือหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเรากำลังเพิ่มเข้ามานะผมเราก็รอสักพักหนึ่งนะครับในระหว่างที่รอนะผมจะขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆเลยละกันนะในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะผมก็จะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมที่กระพริบอยู่อย่างนี้นะผมเป็นออเดอร์ใหม่ล่าสุดของเรานะครับซ้ายบนนะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับตรงนี้ด้านล่างตรงนี้เป็นสถานะนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยนะผมจะขึ้นว่าเสร็จเรียบร้อยปุ่มเขียวๆตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมี3ช่องทางการเติมให้เพื่อนๆเลยทีเดียวนะครับก็จะมีสแกน QR code นะผม True Money Wallet Cryptocurrency นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR code แล้วกันนะครับ เราใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดเติมเงินได้เลย ขึ้น QR code อย่างนี้นะผมเข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะยอดเงินของเพื่อนนะผมก็จะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะผมเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมเพื่อนมาที่เมนูนี้ได้เลยนะผมเราสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมก็กรอกรายละเอียดกรอกข้อมูลไปนะผมแล้วก็กดส่งตั๋วไปได้เลย หรือว่าเพื่อนๆจะแอดไลน์ตรงนี้ก็ได้ขวาบนก็ได้ปุ่มไอคอนไลน์คลิกเข้าไปนะผมก็จะเป็น QR code ให้เพื่อนๆสแกนแอดไลน์ได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้เราไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมที่ 5% กันเลยทีเดียวนะผม ถือว่าดีมากๆเลยนะผมเป็นรายได้เสริมให้เราอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับ ซีรีส์หนังจีนนะผมหากเพื่อนๆใช้จ่ายในเว็บไซต์ครบ 500 บาทนะผมก็สามารถปลดล็อกดูเมนูซีรีส์หนังจีนกันได้เลยฟรีๆนะผมเอามาถึง 400 เรื่องกันเลยทีเดียวนะ ตอนนี้ผมคิดว่ายอดผู้ติดตามเราน่าจะทยอยเพิ่มแล้วนะผมเดี๋ยวต้องลองกดเช็คดูนะผม กด refresh ไปสักหนึ่งทีนะครับ 107 คนนะยังไม่เพิ่มนะผมอาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่งนะผมเว็บไซต์เขากำลังแบบ run ตามคิวให้กับเรานะผมไม่ต้องใจร้อนไปนะผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดผู้ติดตามของผมเพิ่มขึ้นมาเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดผู้ติดตามของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็รอไม่นานมากนะผมก็ไม่ถึง10 นาทีเลยนะผมยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นมาแบบรวดเร็วเลยจริงๆนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะผมต้องขอฝากเว็บไซต์ KM-SOCIAL ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามยอดแชร์ต่างๆให้เพื่อนๆนะผมไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok นะผมก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ